สวัสดีค่ะ วันนี้รายวิชาศิลปะจะมาสอนเรื่องโน้ตดนตรี โดยคุณครูสุภาวดีบุญจันทร์ศรีค่ะ ความหมายและระดับเสียงของตัวโน้ต ความหมายของตัวโน้ต ตัวโน้ตคือเครื่องหมายและสัญลักษณ์ที่ใช้สำหรับบันทึกระดับเสียงดนตรี และความสั้นยาวของบทเพลง ตัวโน้ตจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในบทเพลงค่ะ ระดับเสียงตัวโน้ต ตัวโน้ตเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้กำหนดเสียงสูง ต่ำ และกำกับจังหวะช้าเร็วในบทเพลง เพลงที่เราได้ยินได้ฟังนั้น แต่งขึ้นโดยการนำตัวโน้ตที่มีระดับเสียงสูงและต่ำมาทำให้เกิดเป็นทำนองเพลงค่ะ ตัวโน้ตที่ใช้ในการแต่งเพลงนั้นมีเจ็ดตัว โน้ตแต่ละตัวมีระดับเสียงแตกต่างกันไป ดังนี้ ระดับเสียงของตัวโน้ตสามารถใช้อักษรภาษาไทยและภาษาอังกฤษแทนได้ดังนี้ค่ะ โด แทนด้วยดอเด็กหรือ ซี เร แทนด้วยรอเรือหรือ ดี มี แทนด้วยมอม้าหรือ อี ฟา แทนด้วยฟอฟันหรือ เอฟ ซอน แทนด้วยซอโซ่หรือ จี ลา แทนด้วยลอลิงหรือ เอ และ ที แทนด้วยทอทหารหรือ บี ค่ะ การเรียงเสียง การเรียงเสียงของตัวโน้ตจะเรียงจากเสียงต่ำไปยังเสียงสูง โดยไล่ระดับเสียงให้สูงขึ้นดังนี้ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โน้ตสากล โน้ตสากลเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนจังหวะ และบันทึกลงบนบรรทัดห้าเส้น เพื่อบอกระดับเสียง ดังตัวอย่างต่อไปนี้ โน้ตสากลตัวที่หนึ่ง โน้ตตัวกลม มีอัตราจังหวะสี่จังหวะ สอง โน้ตตัวขาว มีอัตราจังหวะสองจังหวะ สาม โน้ตตัวดำ มีอัตราจังหวะหนึ่งจังหวะ สี่ โน้ตตัวเขบ็ตหนึ่งชั้น มีอัตราจังหวะหนึ่งส่วนสองจังหวะ หรือครึ่งจังหวะ และ ห้า โน้ตตัวเขบ็ตสองชั้น มีอัตราจังหวะหนึ่งส่วนสี่จังหวะ หรือครึ่งของครึ่งจังหวะนั่นเองค่ะ จากลักษณะค่าของตัวโน้ต และการนับจังหวะของตัวโน้ต จะทำให้สามารถออกเสียง หรือเล่นดนตรีได้ถูกต้องตรงตามจังหวะค่ะ เอาละค่ะ คลิปของคุณครูก็จบลงแล้ว ขอให้นักเรียนทุกคนหมั่นทบทวนความรู้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะได้ไม่ลืมเรื่องของสัญลักษณ์ตัวโน้ตนะคะ สวัสดีค่ะ